งานเลย นี่เอ็ดหมู ที่แย่แม่ครับมันมีขนมเปลือกกุ้งกรอบๆคืออะไร
ที่เอเธอร์กินเอเธอร์รู้ไหมคะว่าคืออะไร อะไรคะ อ๋อ แม่บอกให้เอาไหม มันคือบวบ <laughs> บวบ <laughs> บวบ
แม่หนูกินกุ้งกับไข่ดูนะ
<laughs>
กินตอนเช้า
หืม อันนั้นเหรอ
ทำไมกระเป๋าเธอหล่นมากองอยู่กับพื้น
สีขาวๆเมื่อกี้เหรอลูก คือน่าจะเป็นไหนแม่ดูก่อน กระเทียม กระเทียม
จะไม่เทียม
เดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่น
เทียม
เธอกินอะไรนะ ไอ้สีเขียวๆที่เธอกินชื่ออะไรว่าอะไรนะ เมื่อกี้ที่แม่บอกอะ
ผัก
บวบ
ไม่บัว บัว
หกครับ
มันก็อยู่เนี่ยมันก็ได้
อ๋อ เอาจ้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 า
เจ้าบัว
หนูจับอยู่ เออ อร่อยไหมคะ
อร่อยจะไม่ให้อยู่ในโลก
หนังสืออ่ะมันบอกว่าหุ่นยนต์มันใช้
อืม
ไม่ว่าจะก็จะ
ทำอย่างอื่นได้แต่พอดี
เนี่ยไม่รู้
มันเอาไปทำอะไรรู้ไหมไปแทนคนแต่คนปวดขี้
อืม
อาจจะเอาหุ่นยนต์มาขี้แทนหุ่นยนต์แล้วคนก็จะหายปวดขี้ได้ไงในเมื่อ คนบางคนปวดขี้หุ่นยนต์ไปขี้ให้มันทำคนละเรื่องกันแล้ว
อืม อุ้ย เธอคะวันนี้มีตากผ้าด้วยนะคะ เธอเป็นหน่วยไหนอ่ะ
ได้ไงจะยังไง
หน่วยตากกางเกงใน
ใช่
อืม
แบบแล้วเป็นไง ไง นี่พ่อพี่หนู หนูจะ ตัดแกนไปก่อน
อ๋อ หน่วยหยิบผ้าให้พี่หนู ส่วนหนูตากกางเกงในไปก่อน ใช่ไหมคะ
แม่จะหมดแล้ว
ว้าว เกลี่ยให้หมดเลยนะคะ แล้วหมดกินข้าวหมดแล้วจะกินอะไรต่อ
ก็รักคุณโนได้
กินนมได้ กินผลไม้ด้วยไหม
ถ้าเจ้าจะบ่นมาให้ตัว บ่นมันก็นี่ก็กินโนต่อ
โรบอท
ถ้าเจ้าจะบ่นมาไม่ตัว เราก็ ตี โนไม่โตแล้วแต่ที่ผลไม้โต
เด้อคะ แข่งกันไหม
จ้า
หมดก่อนจะนับได้ไหม
ไม่
หรือว่ายังไม่หมด
<laughs> พี่โปลีเอาแล้วเอาแล้วไอ้เธอจะบดแล้ว
บุรีครึ่งจาน
เราที่ปลาหมูแล้ว
กับพี่แป๊กครึ่งแล้วรวด เมื่อหนูจำไม่เป็นอย่างนี้ เห็นไหม
ก็หมดแล้ว
มันจะหมดแล้ว
ไม่ มาหมู ยังยาหมูแล้ว นี่แค่ เราจะไม่ใช่แบบนี้มาต้องไม่โอยอะไรอยู่ใช่ไหม
เขา อุ้ย เอาเกลี่ยให้หมดเลยลูก เกลี่ยชามให้หมดเลย
แล้วหนูก็จะกินข้าวอยู่ หนูหิว
เอาหนูหิว หิวข้าวเหรอ
ได้จะไม่ได้เพราะว่าอยากกินข้าว อยากกินข้าวอยากได้ไหมไม่ อยากข้าวมาอร่อยฝ่า
แล้วหนูจำไม่เป็นพี่เจจะหมดแล้ว
หนูทำแล้ว
เจอซีเมกลาเยติซี
ทำแล้ว
เกลี่ยให้นะ
สามมิกกี้เมาส์เอ็กซ์ลูก
โอ้โห เกลี้ยงเลย
หมดแล้ว
ว้า ว <laughs>
ใส่มาใส่มา